สวัสดีครับผม Nickatsu วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Digimon Master Online Server Omega Steam กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าใครเนี่ยที่ประสบปัญหาเผลอทิ้ง Mono Mask นะครับหรือว่าอะไรก็ตามทำให้ Mono Mask เนี่ยหายไปเราเนี่ยจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับใครอยากรู้เนี่ยก็เชิญรับชมในคลิปเลย ครับก่อนอื่นนะครับเราต้องไปสมัครอ่าเป็น ไอ ดี ของ Gameking ก่อนนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับใครที่อยากรับชมเนี่ยก็สามารถกดรูปตัว i ด้านขวามุมบนได้เลยให้เรากรอก Login ไอ ดี นะครับที่เว็บ Gameking นะครับซึ่งผมเนี่ยแปะไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดภาพไปตอนที่ล็อกอินเสร็จแล้วครับเมื่อเราเนี่ยกดล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราคลิกคำว่า Support นะครับตรงนี้ให้เอาเมาส์มาเลื่อนมาชี้แล้วก็คลิกไปที่ My คิว แอนด์ เอ นะครับแล้วก็จะปรากฏหน้าจอนี้มานะครับให้เรากดคำว่า Contact Support ครับขั้นตอนต่อมานะครับให้เราคลิกคำว่า Category นะครับหรือว่า หมวดนั่นเองให้เราคลิกคำว่า General นะครับส่วน Server เนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นตัว Omega นะครับ Character เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับหรือว่าชื่อตัวละครเนี่ยก็ต้องใส่ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยให้ถูกต้องนะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้เราใส่ Title นะครับแล้วก็ Content นะครับซึ่งผมเนี่ยจะมี pattern ให้ดูนะครับก็สามารถที่จะเปิด Description แล้วก็ Copy แล้วก็ไปแก้ไขได้เลยนะครับครับหัวข้อก็คือเราเนี่ยเกิด Accident เนี่ยแล้วก็ได้ทำการลบ Mono Mask ไปนะครับ Content ก็คืออธิบายว่าเราเนี่ยกำลังเคลียร์ค้างอะไรทำนองนี้แล้วเราเนี่ยก็เผลอที่ไปทิ้งแมสนะครับแล้วก็เราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยให้ช่วยด้วยนะครับแล้วก็จะมีสาม สามอย่างให้กรอกนะครับก็จะมี platform นะครับถ้าใครเป็น Steam นะครับก็ให้ลบ Gameking ข้างหลังออกแต่ถ้าใครที่เป็น Gameking นะครับก็ ให้ลบ Steam ข้างหน้าออกแล้วก็ใส่ชื่อ Tamer Name นะครับก็มันจะตรงกับ Character นะครับชื่อ Character ส่วน Serve เนี่ยก็เป็น Serve Omega นะครับถ้าเราทำอะไรเสร็จสับแล้วเนี่ยก็ให้กด Submit ข้างล่างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนที่เอานำเรื่องราวเนี่ยมาบอกผมนะครับเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นวิธีแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับสวัสดี Tamer เราเนี่ยคือทีมงานนะของเกม Digimon Master เราเนี่ยได้ส่งไอเทมเนี่ยไปที่กระเป๋า cash ของคุณแล้วถ้าคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็สามารถติดต่อพวกเราได้พวกเราเนี่ยจะคอย support แล้วก็อยู่เคียงข้างคุณอะไรทำนองนี้นะครับก็ไปเช็คที่ตัวเรานะครับว่าได้รับไอเทมหรือเปล่านะครับถ้าเราส่งชื่อผิดหรือว่าเปลี่ยนชื่อเนี่ยห้ามเลยนะครับถ้าเปลี่ยนชื่อไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะส่ง ไอเทมมาที่ตัวละครเราได้นะครับ ก็แนะนำว่าในระหว่างที่รอเนี่ยห้ามเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปการแก้ปัญหาเผลอทิ้ง Mono mask นะครับ ถ้าใครที่ชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าใครเนี่ยเจอเพื่อนเนี่ยที่ประสบปัญหาเนี่ยก็สามารถที่จะแชร์ไปให้เขาดูได้นะครับ ถือว่าเป็น case study เคสหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมีแนวทางในการแก้ปัญหา